แผ่นโลหะข้างในไปกัดโดนกับฟันจริงฟันธรรมชาติที่ นะไปไม่ใช่ว่าเคี้ยวเจอฟันจริงแบบนี้ค่ะ มันจะ ทำให้ฟันจริงเราไม่สึกค่ะเขาเรียกว่า save ฟันจริงไม่ให้บินไม่ให้รับแรงกดจาก เนี่ยค่ะ porcelain หรือกระเบื้องมากเกินไป มีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะคะว่าครอบฟันคืออะไร ครอบฟันก็คือการบูรณะฟันชนิดหนึ่งซึ่งฟันนั้นนะคะฟันซี่ที่ได้รับการบูรณะอาจจะผุนะคะผุผุผุทั่วเลยไปครึ่งซี่หรือฟันที่เรารักษารากฟันนะคะ รักษาเข้าไปในรากฟันค่ะรักษารากฟันเสร็จแล้วแล้วเราอุดรากอุดรากเสร็จแล้วเราก่อตัวฟันขึ้นมาก่อตัวฟันเสร็จแล้วเราก็มาก่อให้เล็กลงเพื่อที่เราจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับฟันที่ถูกรักษารากฟันซึ่งฟันจริงๆที่ไม่ถูกรักษารากฟันนะนะคะจะเป็นฟันที่มีเลือดมีเส้นเลือดเส้นประสาทมาเลี้ยงทั้งเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำ ท่อน้ำเหลืองอะไรต่างๆนานามาเลี้ยงฟันทำให้ฟันมีความแข็งเหนียวนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราดึงประสาทฟันรักษารากฟันในโพรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วฟันจะกลายเป็นของกรอบของเปราะเหมือนไม้แห้งอะค่ะเหมือนต้นไม้ที่มันแห้งแล้วก็คือต้นไม้ที่มันยืนต้นตายอะมันไม่มีนะมันไม่สามารถที่จะดูดน้ำหล่อเลี้ยงอะไรขึ้นมาบนต้นแล้วก็รอแต่วันโค่นนั่นแหละค่ะมันก็จะกรอบนะพอมันกรอบเสร็จแล้วรักษารากฟันใส่เดือยแล้วก็ก่อตัวฟันแล้วก็กรอฟันให้เล็กขึ้นแล้วเราก็ส่งแลบนะคะส่งไปที่บริษัทบริษัทจะทำแบบนี้มาให้ค่ะอันนี้ก็คือแบบว่าขาวทั้งตัวข้างในเลยนะคะในกรณีทำ full เอ่อ full ceramic หรือ zircon นะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะใช้ก็คือเป็นฟันหน้าค่ะฟันหลังก็ใช้ได้นะคะ full zirconia ก็คือเซอร์คอนนะคะใส่เข้าไป แล้วก็ก่อขึ้นมาเป็นสีขาวทั้งซี่แบบนี้ค่ะหรือว่าเรามี โลไอมีโลหะเป็นสิ่งที่อยู่ข้างในเขาทำโลหะให้ก่อนให้ให้มาต่อกับฟันเรา ค่ะต่อต่อกับฟันที่ติดกับเนี่ยค่ะตัวนี้นะคะที่เรากอให้เล็กลงก็คือ abutment นะเขาเรียกอะค่ะ ก็คือจะมีโลหะนะคะอยู่ชั้นในติด abutment นะคะ แล้วก็มีชั้นนอกค่ะเป็นสีขาวเวลายิ้มมาไม่เห็น ที่ต้องออกแบบแบบนี้ก็คือหนึ่งกรอฟันด้านในค่ะส่วนที่เป็นโลหะเราจะกรอน้อยมากๆเลยแต่ถ้าต้องการขาวแบบนี้หมดเลยเขาก็ต้องกรอเสียเนื้อฟันด้านในเยอะขึ้น อ่าด้านในก็คือด้านนี้นะคะ คือบางครั้งหมอไม่อยากให้คนไข้เสียเนื้อฟันและยิ้มไม่เห็นไม่ใช่อาชีพที่ต้องอ้าปากอะไรเยอะไม่ได้เสียบุคลิกอะไรมากหมอจะแนะนำให้ทำแผ่นโลหะข้างในไปกัดโดนกับฟันจริงฟันธรรมชาติที่ อ่าไปไม่ใช่ว่าเคี้ยวเจอฟันจริงแบบนี้ค่ะ มันจะ ทำให้ฟันจริงเราไม่สึกค่ะเขาเรียกว่า save ฟันจริงไม่ให้บินไม่ให้รับแรงกดจาก เนี่ยค่ะ porcelain หรือกระเบื้องมากเกินไป ซึ่งกระเบื้องนี้มันแข็งก็จริงแต่มันเปราะ แต่ว่าโลหะเนี่ยจะอ่อนกว่า porcelain และมีความยืดหยุ่นค่ะ เวลาเราเคี้ยวของมันก็จะยืด ยืดแล้วมันไม่หยุ่นกลับนะคะ ไม่ใช่ยางก็คือมีการยืดไปตามแรงกดของเรา เหมือนเราซื้อรองเท้าหนังมาใส่อะค่ะ เวลาเราใส่แล้วมันก็จะยืดตามเท้าเราแล้วมันก็จะหยุดอยู่ที่เท้าเรา ถ้าใครมายืมรองเท้าเราไปใส่ก็จะรู้สึกว่าใส่ไม่สบาย เพราะว่าหนังแท้นั้นนะคะ มันยืดไปตามเท้าของเราที่เราซื้อมาตั้งแต่มือหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเอาออกก็นิ้วออกไม่เห็นชัดเห็นไหมคะ นี่คือยิ้วข้างในเป็นโลหะ ฟันที่เรามีเต็มเต็มซี่ สมมติว่าเราฟันมีเต็มซี่แบบนี้แล้ว เกิดการผุมากไปบิ่นหักแตกหักเสียหายแต่ยังมีเนื้อฟันและฟันยังมีชีวิตอยู่ เราก็กรอให้เล็กลง แล้วก็กรอถ้ามีรอยผุเราก็ต้องอุดให้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้มีรอยผุใน abutment เราเนี่ย เราอุดเสร็จแล้วเราก็กรอให้เล็กลง แล้วก็ส่งไปที่แลบนะคะ ใช้ประมาณเวลาประมาณสิบวันนะคะแลบจะส่งชิ้นงานนี้มา แล้วหมอก็จะเอากาวยึดค่ะ แต่ไม่ใช่กาวตาช้างนะ มันก็เป็นคล้ายๆกับกาวที่ใช้อุดฟันนี่แหละค่ะ มันมันเป็นตระกูลเดียวกัน แต่ทำมาสำหรับยึดข้อตัวครอบฟันลงที่ตัวฟันเรา ซึ่งเรียกว่า abutment ค่ะ เราจะใช้กาวนั้นยึดยึดเสร็จแล้วคนไข้ก็จะใช้งานได้ปกติราวกับว่าเป็นฟันธรรมชาติค่ะ ส่วนขาวทั้งซี่แบบนี้เราก็จะใช้กาวกลุ่มที่ใช้ยึดวีเนียร์หรือแปะฟันขาวฟันดารานั่นแหละค่ะ จะใช้กาวกลุ่มนั้น เพราะว่ามันจะยึดกับเซอร์คอนซิงโคเนียนี้ได้ได้ดีกว่าแล้วหมอก็จะใช้กาวกาวกลุ่มนั้นนะคะ ยึด สมมติว่านี่เป็น abutment ของฟันจริงนะคะ ทากาวเรียบร้อยแล้วก็ยึดเข้าไปแบบนี้ค่ะ ค่ะ คนไข้ก็จะยิ้ม ตอนยิ้มมามันก็ไม่ได้ต่างกันค่ะ เพราะเห็นขาวเหมือนกันแบบนี้นะคะ แต่เนื้อฟันที่ถูกกรอราคา เนื้อฟันที่ถูกกรอนะคะ มากน้อย แล้วก็ราคานั้นแตกต่างกันค่ะขาวทั้งซี่แบบนี้นะคะ ก็จะมีราคาสูงกว่า แต่ก็ขึ้นมีอีกหลายอีกเกรดอีก subset แยกไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ฟันของตัวเองเหมาะสมกับตัวครอบแบบไหน คุณภาพไหน แล้วก็ราคาไหนก็ขึ้นอยู่กับ ฟันที่เราเหลืออยู่ ขึ้นกับกำลังทรัพย์ของเรา และขึ้นกับการบดเคี้ยวความสวยงามของคนไข้ค่ะ ขึ้นอยู่กับสีอย่างนี้เท่านั้นเองค่ะ และแต่ที่สำคัญก็คือน่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายมากกว่านะคะสำคัญที่สุดถ้าจ่ายไหวส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกสวยแบบนี้ก่อนเลยค่ะ full zirconia มันจะสวยไม่มีไม่มีโลหะผสมเลยยิ้มออกมาก็เหมือนฟันจริงเราหมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะเลือกแบบนี้มากกว่านะคะ นี่คือเป็นคำตอบของการทำไมนะต้องทำครอบฟันในฟันซี่นั้นๆ คือผุมากมายจนเกินเยียวยา ผุแล้วก็อุดแล้วอุดหลุดอีกอุดแล้วก็หลุดอีกหลายๆทีเข้าอุดครั้งละ สองพัน ห้าครั้งก็หมื่นหนึ่งละเราทำครอบครั้งเดียวก็อยู่ได้เป็นสิบสิบปีก็ย่อมจะคุ้มกว่าการอุดฟันซี่ใหญ่ๆหลุมใหญ่ๆนะคะ ไม่คุ้มเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณมีฟันผุใหญ่หรือวัสดุอุดฟันหลุดบ่อยๆ นั้นก็ให้พิจารณาว่าฟันคุณอาจจะได้ทำครอบฟันแล้วค่ะ ฉะนั้นนะคะ ใครอยากมีใครอยากจะรู้ว่าฟันคุณเหมาะกับฟันปลอมติดแน่นหรือครอบฟันหรืออุดฟันธรรมดาก็ให้ inbox เข้ามาถามได้เลยนะคะ ที่เพจ Facebook ค่ะ หรือช่อง YouTube Channel นะคะ ชื่อช่องหมอเชอรี่มีคำตอบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ